วันนี้นะคะหมิวนะคะจะมาแจ้งข่าวร้ายค่ะ คือหมิวได้ทำโทรศัพท์แตกของ สวัสดีค่ะพบกับช่องหมิวเมอรี่คิสนะคะเย้ วันนี้นะคะหมิวนะคะจะมาแจ้งข่าวร้ายค่ะ คือหมิวได้ทำโทรศัพท์แตกของโทรศัพท์แตกของ ไม่ใช่นะคะพอดีว่าหมิวได้ทำฟิล์มแตกนั่นเองค่ะ มันจะเป็นแบบนี้เลยดูสิแบบ เป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมคือแบบแตกไม่เหลือซากเลย นี่นะคะ แล้วก็หมิวก็เลยได้เปลี่ยนฟิล์มใหม่คือมันจะเป็นฟิล์ม Little Twin Star นะคะ แล้วก็มันจะเป็นแบบคู่กันกับเคสใช่ไหมหมิวก็เลยเปลี่ยนเคสไปด้วยนี่แกะให้ดู นี่เป็นเคสเป็นแบบเป็นฟิล์มอย่างนี้นั่นเองนะคะ คือตอนนั้นน่ะหมิวบอกว่าไปเดินบ้านย่าใช่ไหมแล้วทีนี้มันไปกระแทกอะไรไม่รู้แตกเฉยเลยนี่ แล้วก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็นแบบนี้นะคะ เขียนว่าซาริโอด้วยนี่นะคะ เห็นไหมเอ่ยตรงนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นเคสนะคะ เข้ากับมันมากๆเลย เป็นสีชมพูอันนี้คือซื้อมาจากตลาดนัดอินดี้นะ สวยมากๆเลยแล้วก็ใส่ ให้มันเข้ากันนะคะ จับจับจับพอใส่เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเหมือนเครื่องใหม่มากๆเลยนะคะ เพื่ออาจจะคิดว่าหมิวเปลี่ยนโทรศัพท์นะคะ แต่จริงๆแล้วเปลี่ยนฟิล์มเนาะมันก็เลยดูเหมือนเครื่องใหม่มากๆเลย นี่เดี๋ยวหมิวนะคะ จะฝากเข้าไปกดไลค์ในแอป TikTok ด้วยนะเดี๋ยวหมิวจะเปิดให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะเพราะว่าหมิวได้เปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ ในแอป TikTok <laughs> นี่ให้ดู นี่นะก็จะเป็นชื่อว่า Mew Mook Channel นะคะ แล้วก็จะเป็น ID นะคะ 21423526666 นะคะ เดี๋ยวหมิวจะถ้าใครพิมพ์ไม่ทันเดี๋ยวหมิวจะให้ไว้ในใต้คลิปนี้อีกทีนึงเนาะเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวหมิวจะปรับแสงให้นิดนึงนะ บาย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  โอเคเดี๋ยวหมิวจะเปลี่ยน แสงให้นิดนึงอาจจะเห็นนี่เห็นไหม ตรง ID นะคะ โอเค เดี๋ยวหมิวจะเปิดคลิปให้ดูนะคะ ที่หมิวถ่ายกับน้องมุกไว้นะในคลิปนะคะ นี่นี่นี่อันนี้ของน้องมุกน้องมุกน้องมุกนะ ไหนนะนี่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 ดู ดูนะ
ถ่ายภาพนิ่งก่อนนะแป๊บนึงลงไอจี คนตามเยอะมากเลย18 คน
เห็นไหม
คนกดไลค์3คนด่า20
คือตลกมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากเข้าไปชมก็สามารถเข้าไปชมได้นะคะ นี่คลิปนี้คือหมิวชอบมากเนี่ยเห็นไหมมันเจ๋งมากเลยอ่ะ ฉีกกระดาษแล้วมันจะต่อกันใช่ปะดูเห็นไหม อันนี้ถ้า พี่มิวเห็นคนคอมเมนต์ว่าอยากให้สอนเนี่ยมิวจะสอนนะคะ ในการแบบว่าย้อนเวลาอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะมีคลิปแบบนี้ นี่นี่น้องมุกน้องมุก อันนี้เป็นปานามานะคะเพลงยอดฮิตนั่นเองซีรีซีรีซีซียอมีแอนลิลิมิลิ นี่อันนี้จะเป็นรุ่นเล็กมีรุ่นเล็กยิ่งกว่านี้นะคะในการเล่นแอป TikTok นี่ รุ่นเล็กของเราค่ะ นี่รุ่นเล็กค่ะรุ่นเล็กรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่ อันนี้นะคะจะเป็นหมิวกับน้องมุน้องโฟนั่นเองนะคะ นี่ เดี๋ยวเรานะคะจะมาโชว์คลิปเด็ดให้ดูกันนี่ค่ะ
บ้านอมราพร ไม่ใช่ซ่องตะเข็บชายแดนจะได้มาใส่เสื้อผ้าทำตัวเป็นนางโลมเมืองแบบนี้
ดูหน้าน้องคือแบบฟินมากเลยอ่ะ
เนี่ย บ้านอมราพร
ดูดิ
ไม่ใช่ซ่องตะเข็บชายแดนจะได้มาใส่เสื้อผ้าทำตัวเป็นนางโลมเมืองแบบนี้
นี่ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ถ้าใครนะคะอยากเข้าไปกดติดตามก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหมิวก็ขอตัวลาไปก่อนถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายได้โทรศัพท์ใหม่แล้วเย้